สบายดี พบกับ LT Vision งานวางรางรถไฟจีนลาวในส่วนจีนคืบหน้าเตรียมเปิดใช้ปลายปีนี้ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับการรถไฟแห่งประเทศจีนหรือ China State Railway Group รายงานว่าทางรถไฟจีนลาวช่วงอุ้ยซีหมูฮั่นหรือว่าบ่อหานนะครับซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ในประเทศจีนได้ดำเนินการวางรางรถไฟเสร็จสิ้นแล้วนะครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและหลังจากที่มีการทยอยวางรางรถไฟซึ่งมีความยาวกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรมาจนถึงสถานีหนิงเอ๋อนับเป็นการวางรากฐานอันมั่นคงก่อนเปิดให้บริการในช่วงปลายปีนี้ครับ ทางรถไฟจีนลาวช่วงอุ้ยซีหมูฮั่นเริ่มต้นวิ่งจากทางตอนเหนือของเมืองอุ้ยซีมณฑลหลีหนานหรือยูนานผ่านเมืองฝูเอ๋อแคว้นปกครองตนเองสิบสองปันนาก่อนเข้าสู่เมืองหมูฮั่นซึ่งเป็นเมืองชายแดนระหว่างจีนและก็ลาวโดยเส้นทางหลักมีความยาวรวม ห้าร้อยแปด กิโลเมตรทางรถไฟอุ้ยซีหมูฮั่นเริ่มดำเนินการวางรางรถไฟเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ ซึ่งมีคนทำงานทั้งช่วงกลางวันและกลางคืนมากกว่า เจ็ดร้อย คนภายใต้เงื่อนไขตารางงานและต้องการงานคุณภาพสูงโดยใช้เครื่องจักรวางรางรถไฟขนาดใหญ่สองเครื่องสำหรับวางบริเวณต้นทางและปลายทางในเวลาเดียวกัน ปัจจุบันครับงานวางรางรถไฟประสบความสำเร็จแล้วมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและคาดว่าจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ และเมื่อนับถึงเดือนมีนาคมอุโมงค์ตามทางรถไฟวี่ซีหมงฮั่นเจาะทะลุแล้ว เก้าสิบสาม แห่ง ส่วนอุโมงค์ที่เหลืออีกสองแห่งจะขุดเจาะเสร็จสิ้นภายในเดือนเมษาและพฤษภานี้โดยมีอัตราความสำเร็จของการก่อสร้างเส้นทางเดินรถสะพานและอุโมงค์สูงร้อยละเก้าสิบเก้าทั้งนี้ครับทางรถไฟจีนลาวความยาวกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางจะกลายเป็นเส้นทางรถไฟระหว่างประเทศอีกเส้นทางหนึ่งที่วิ่งเข้าออกภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนโดยหลังเปิดใช้งานการเดินทางจากนครคุนหมิงไปยังแคว้นสิบสองปันนาจะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงและเป็นไปได้ครับว่าอาจจะสามารถเดินทางจากคุนหมิงถึงนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวได้ภายในหนึ่งวันครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายดี